เป็นเวลากว่าร้อยปี ที่กลิ่นธูปควันเทียนและดอกกุหลาบ ไม่เคยขาดหายจากบริเวณพระรูปทรงม้า หน้าพระราชวังดุสิต เหมือนกับความจงรักภักดี ที่คนไทย มีต่อองค์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า คณะกรรมการจัดงาน มุ่งจัดนำเสนอ เพื่อถวายเป็นพระราชสักการะ ต่อดวงวิญญาณของพระองค์ท่าน องค์สมเด็จพระปิยมหาราช ของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน
รอยเบื้องบงกฎไทย สยามนิน ขวัญแห่ง พื้นธรณิน ถิ่นนี้ พระจรดทั่วแดนดิน เพื่อพระสุข สุขเอ่ย พระเชิดพระช่วยชี้ ช่องไร ไกลเกษม ในดวงใจ ไทยทุกชาติในชีวา ไทยทุกคน ร้องชีพพลีชน มั่นภักดี มิมีคลาย
โอ้พระคุณ บุญพระเพลิดแสนประเสริฐ เกิดจำใจ รื่นรม ลมชายละลายทุกข์ให้สุขรอง
พระแผ่ พระเมตตาแก่บรรดาข้า ทั้งพ้อง เกินถ้อยจะร้อยกรองเทียบพระคุณอุ่น ชีวา ในดวงใจ ไทยทุกชาติในชีวา ไทยทุกคน ร้องชีพพลีชน มั่นภักดี มิมีคลาย
โอ้พระคุณ บุญพระเพลิดแสนประเสริฐ เจิดจำใจ รื่นรม ลมชายละลายทุกข์ให้สุขรอง
พระแผ่ พระเมตตา แก่บรรดาข้า ทั้งพ้อง เกินถ้อยจะร้อยกรองเทียบพระคุณอุ่นชี วา
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ได้ให้สัมภาษณ์ เรื่องราวประวัติความเป็นมาของวัด บ้านเกาะหรือว่าวัดเกาะหงส์ ซึ่งจะได้เป็นแนวความรู้นำไปศึกษานำไปค้นคว้า และอีกทั้งยังให้ผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ได้ทราบความเป็นมาเป็นไปของวัดบ้านเกาะหรือว่าวัดเกาะหงส์ ซึ่งก่อนอื่นนั้นอาตมาภาพเองในฐานะที่มาทำหน้าที่เจ้าวาด ซึ่งก็มีนามว่าพระมหาจรุณจิรสุโภ ประวัติและความเป็นมาของวัดเกาะหงส์แห่งนี้นั้น เดิมทีพื้นที่ที่ตั้งของวัดนั้นเป็นพื้นที่ที่ลุ่มติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งพื้นที่ที่ลุ่มนั้นก็เหมาะแก่การเกษตรทำเกษตรเพราะติดแม่น้ำ ชาวบ้านหรือว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในถิ่นนี้ดั้งเดิมนั้นเป็นชนชาวมอญ ชนชาวมอญนั้นจะมีศิลปะในการ ที่เราเข้าใจว่าเป็นอาชีพที่เขาสามารถที่จะกระทำได้นั่นก็คือมีฝีมือในเรื่องราวของภาพวาดการปั้น ไม่ว่าจะเป็นการปั้นรูปร่างของเครื่องปั้นดินเผาต่างๆหรือแม้กระทั่งรูปภาพที่มีการวาด รูปภาพที่มีการวาดนั้นชนชาวมอญเนี่ยได้เคย มีการฝึกปรือหรือว่ามีความเชี่ยวชาญในการที่จะ วาดรูปวาดภาพด้วยสีน้ำมัน ฉะนั้นก็จะขอยกตัวอย่าง ศิลปะที่ชนชาวมอญนั้นได้ โชว์ฝีมือให้กับเราทุกคนทุกท่านนั้นได้อนุรักษ์ได้สืบสานต่อ นั่นก็คือการได้โชว์ฝีมือในการสร้างอุโบสถ วัดบ้านเกาะหรือว่าวัดเกาะหงส์ซึ่งอุโบสถหลังนี้เนี่ยที่เรามองเห็นกันอยู่นี้ซึ่งมีพระประธานเป็นปูนปั้นซึ่งเป็นชนชาวมอญได้ร่วมกันก่อร่างสร้างขึ้น ในช่วงของปลายสมัยกรุงสุโขทัย แล้วก็ตอนต้นกรุงศรีอยุธยา ซึ่ง ลวดลายต่างๆไม่ว่าจะเป็นปูนปั้นพระประธานก็ดีหรือจะเป็นรูปดาวซึ่งเป็นภาพวาดสีน้ำมันอยู่บนเพดานอุโบสถหลังนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปะ ของชนชาวมอญที่ได้โชว์ฝีมือ ไว้ให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังนั้น ได้ศึกษาได้ค้นคว้าแล้วก็นำไปเป็นองค์ความรู้ แล้วก็อุโบสถหลังนี้นั้นก็ได้ถูกจารึกบันทึกไว้ ว่าสร้างเมื่อศักราชประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าปี ซึ่งก็ถือว่ายาวนานมีความเป็นมาเป็นไปเยอะแยะมากมาย ความเป็นมาเป็นไปนั้นประกอบไปด้วยอะไร เช่นมีโอกาสโอกาสหนึ่งสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงรัชกาลที่ห้าก็คือพ่อหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านั่นเอง พระองค์นั้นได้เสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์ ได้แวะผ่านวัดพระปรางเหลืองพอมาถึงหน้าวัดเกาะหงส์แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยพระองค์ก็ได้เสด็จขึ้นเพื่อที่จะพัก เพื่อที่จะพักผ่อน อิริยาบถในการเสวยพระกยาหาร ก็เลยได้ขึ้นสู่ท่าน้ำหน้าวัดบ้านเกาะ เมื่อขึ้นมาแล้ว ทางเจ้าหน้าที่เองในสมัยนั้น ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ แล้วพระองค์เองก็เสด็จเข้าสู่ อุโบสถแล้วก็ได้กราบนมัสการพระประธานในอุโบสถวัดบ้านเกาะ ในสมัยนั้น สมภารเจ้าวาดก็มีนามว่าหลวงปู่การซึ่งหลวงปู่การนั้นก็มี อายุประมาณแปดสิบเจ็ดปีในขณะนั้น แล้วก็ได้ออกมาต้อนรับ แล้วก็ได้พูดปราศัยสนทนา สมัยนั้น แล้วในสมัยนั้นเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ ที่น่าเคารพน่ากราบไหว้ในสมัยนั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็น นั่นก็คือพระกัจจายนะยืน ซึ่งก็ได้ขอนำไปเคารพสักการะบูชาที่พระตำหนัก และเมื่อได้ได้ทำการขอ จากสมภารเจ้าวาด ก็คือหลวงปู่กันในสมัยนั้น พระองค์นั้นก็ไม่ได้เอาไปเปล่าๆพระองค์เองก็พระราชทาน เงินจำนวนแปดสิบช่าง ในการที่จะหล่อหลอมสร้างองค์จำลองขึ้นมาใหม่
น้อย และถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช รัชกาลที่ห้าครับ
โอ้โห ลมพัด เรียนว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์ ในอำเภอเมืองนครสวรรค์ กระผมนายธนิตอุปวัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเลื่อน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านนายอำเภอ และคุณนาย ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตามรอยพระยุคลบาท พระพุทธเจ้าหลวงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณบ้านเกาะหงส์วัดเกาะหงส์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ กระผมขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมาการจัดงานในครั้งนี้ เนื่องจากวัดเกาะหงส์ตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี ซึ่งรัชกาลที่ห้าได้เสด็จ ประพาสต้นผ่านมณฑลนครสวรรค์ การผ่านขาขึ้นนครสวรรค์นั้น สถานที่ท่านผ่านคร่าวๆมีดังต่อไปนี้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาเสด็จถึงวัดพระปรางเหลือง วันที่ สิบสอง สิงหาเสด็จถึงบ้านเกาะหงส์วัดเกาะหงส์ วันที่ สิบสาม สิงหาเสด็จประพาสตลาดปากน้ำโพและโรงทหาร วันที่ สิบห้า เสด็จผ่านหาดไทรงาม
รวมถึงท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเลื่อนท่านประพีป้องเงินครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะหงส์ค่ะคุณพเยานิมิตพรชัยค่ะ
ครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับขณะนี้ท่านประธานพิธีได้ลั่นของชัยนะครับได้
ในพิธีนะคะขึ้น
พิธีเปิดวันนี้
ค่ะก็เรียกได้ว่าเรียกว่าชุดการแสดงพิสถานมหาราชค่ะ
โอ้โห
พิสถานบานจิตแด่จอมบพิตรของทวยราชจะทำบุญตักบาตรให้สมปรารถนา พิสถานเอ่ยพิสถานเอ่ยหอมนวลอวนอุ่น หอมแต่กรุ่นปาริชา เกิดชาติใดสมัยใด ขอพ้องไทยทั่วทั้งชาติ พิสถานมั่นจิต แด่จอมบพิตรของทวยราชดำรงพระยศเป็นอธิราชให้สมปรารถนา
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอีกสักครั้งครับ
เราเริ่มจากรางวัลชมเชยรองชนะเลิศอันดับสามก่อนนะคะ
ครับผมรองชนะเลิศอันดับสามนะครับ ท่านนี้ อายุ ห้าสิบห้าปีครับ นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณนิพนธ์อัฏฐอาภามูซี เรียนเชิญท่านนายอำเภอได้ให้เกียรติมอบรางวัลครับ อ๋อเดี๋ยวเอาที่รอที่ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมอบพร้อมกันโอเค
รอทีเดียวเลย ได้ได้ได้งั้นยืนโชว์ความหล่อไปก่อนค่ะ
ต่อไปนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหรือว่าที่สาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นั่นก็คือ หมู่ที่สามร้อยปีเลิศฤทธิ์ป้อมเงินครับ
ว้าวนะคะ หนึ่ง
อ่าต่อไปเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับหรือว่าที่สอง ได้แก่ คุณสมพิษฟองเอหมู่ที่หนึ่ง นี่นะครับมาไม้ตะพดเราก็ยังหวั่นๆกันอยู่
โอ้โห ครบเลยค่ะมีดาบมีไม้ตะพดค่ะ
อ่าต่อไปนะครับมาถึงรางวัลชนะเลิศนะครับหรือว่าที่หนึ่งนะครับ รางวัลชนะเลิศของการประกวดแต่งกายย้อนยุคสวยหล่ออย่างไทยย้อนสมัยรัชกาลที่ห้าประเภทเดี่ยวฝ่ายชาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ได้แก่
หมายเลข
หมู่ที่ หมู่ที่ หมู่ที่สิบสองนายสารีนคร นี่เห็นไหมครับ ความเป็นเอกลักษณ์
ครับ ครับในวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเลื่อน ร่วมกับ วัดเกาะหงส์ฮะร่วมเจ้าวาดแล้วก็ ผู้นำท้องถิ่นและท้องที่ทุกท่านนะฮะ วันนี้ได้จัดกิจกรรมโครงการตามรอยพระยุคลบาทนะครับของรัชกาลที่ห้า นะครับก็ได้ความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะจาก ประชาชนทุกภาคส่วนนะฮะรวมถึง วัดและรวมถึงเจ้าอาวาสรวมวิทยากรนะฮะผู้นำปกครอง ท้องถิ่นและท้องที่รวมประชาชนนะฮะที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้ได้จัดโครงการได้อย่าง ครอบคลุมแล้วก็ดูสวยงามนะครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วน